ต้องบอกว่าเรื่องราวในคราวนี้มันเป็นภาค 2 ครับ และผมว่าภาค 2 มันยังไม่จบนะ น่าจะมีภาค 3 ตามมาแน่ๆ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงเจาะประเด็นครับแน่นอนประเด็นในคราวนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันมีข้อมูลที่สำคัญนะถูกอัปเดตตามมาฮะและถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องใหม่ครับแต่ผมต้องบอกได้ว่ามันเป็นกระแสที่พูดถึงกันมายาวนานและทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงกระแสนี้อยู่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงเรื่องราวในคราวนี้ให้ฟังก่อนก็แล้วกันฮะเอาแบบสรุปสั้นๆนะฮะเพราะว่าเราเคยทำคอนเทนต์ part แรกไปแล้วรอบหนึ่งสรุปสั้นๆง่ายๆเลยในวงการ e-sport ครับโดยเฉพาะวงการ League of Legends หรือว่า LOL เนี่ยเขาจะมีทีมดังระดับโลกอยู่ทีมหนึ่งซึ่งทีมนี้เขาเรียกว่าเหนือชั้นยิ่งไปกว่าวงการ LOL และเป็นทีมที่โด่งดังครับวงการที่มีชื่อว่า T1 ว่างั้นเถอะฮะ T1 ถ้าเปรียบเทียบกับวงการฟุตบอลนี่ก็ไม่ต่างจากทีมเรอัลมาดริดครับเป็นที่หมายปองของนักเตะระดับโลกหลายต่อหลายคนฮะเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ครับที่คว้าแชมป์โลก LOL มาแล้วกว่า 5 สมัย อันนี้ไม่รวมแบบแชมป์ mid-season แชมป์ถ้วยรายการอื่นเนี่ยอย่างปีก่อนหน้านี้ก็มีแชมป์ LOL World Cup ใช่ไหมที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็มีแบบโอ้โหเป็น 10 กว่ารายการเป็น 10 กว่า trophy นอกจากนั้นครับ T1 ยังมีผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเป็นพระเจ้าแห่งวงการ LOL อยู่ในทีมนี้ด้วยเป็นกัปตันทีมชื่อว่าเฟเกอร์พูดถึงเฟเกอร์แล้วน้อยคนน่ะที่จะไม่รู้จักเขาอ่ะวงการ LOL รู้จักแน่นอน 1,000,000%วงการ e-sport รู้จักเป็นอย่างดีหรือแม้แต่ผมเองฮะที่ไปคุยกับพี่ๆวงการอื่นนะไม่เล่นเกมเลยไม่ดู e-sport ไม่อะไรทั้งนั้นแต่รู้จักเฟเกอร์ครับเพื่อนๆคิดดูดิผู้เล่น mid lane รายนี้มันไปถึงขั้นขนาดนั้นแล้วฮะและก็อย่างที่บอกครับไอ้เรื่องในสนามมาประสบความสำเร็จมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนะเรื่องนอกสนามเนี่ยเรื่องเกมเกมอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ LOL T1 ก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ครับ Valorant ก็เพิ่งมาคว้าแชมป์ Valorant Master Bangkok ที่ประเทศไทยใช่ไหมที่ทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้จบลงไปเขาเป็นทีมใหญ่เป็นแบรนด์ใหญ่ทำทุกอย่างเป็นอุตสาหกรรมเป็นอะไรอย่างเงี้ยดีมากและช่วงปี 2023 กับ 2024 เนี่ยต้องเรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงขาขึ้นที่สุดเลยครั้งหนึ่งของวงการ LOL ของ T1 นะฮะเพราะว่าผู้เล่นชุดล่าสุดของพวกเขาครับประกอบไปด้วยซีอุสโอเนอร์ เฟเกอร์กูมายูชิหรือว่าคีเรียเนี่ยตัวย่อก็คือ ZOS FGK เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ที่เขาพยายามจะผลักดันเนี่ยนะฮะ5ผู้เล่น 5 คนนี้ สามารถคว้าแชมป์โลกติดต่อกันได้ในปี 2023 และมาคว้าแชมป์โลกในปี 2024 อีก โอ้โห ทางต้นสังกัด T1 เขาก็ happy กับเรื่องนี้มากครับ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ นอกจากเฟเกอร์ที่เป็นพี่ใหญ่ที่เป็นผู้อาวุโสของทีมอ่ะ นอกนั้นผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าอายุน้อยมากๆเลยฮะซีอุสเพิ่งจะอายุ 21 ปีเท่านั้นเองเพื่อนๆคิดดูดิ ยังสามารถผลักดันไปได้อีกหลายปี และแบรนด์นี้น่าจะแข็ง เพราะว่ามีการแบบเปิดให้สั่งจองเสื้อแบบฉลองเซตพิเศษอะไรเงี้ยนะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ อย่างไรก็ตามครับเรื่องดราม่ามันมาเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2024 ในช่วงปิดฤดูกาลครับที่ซีอุสเนี่ย หมดสัญญากับทีมกลายเป็นผู้เล่น free agent หลายๆคนก็คาดเดากันไปว่า 5 คนนี้กำลังโด่งดังกำลังมาแรง ยังไงก็แล้วแต่พวกเขาน่าจะอยู่ด้วยกันต่อโอ้โหเห็นแล้วแบบแบรนด์นี้มาดีแน่ๆแข็งแน่ๆแถมซีอุสเองก็เป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่ามีความรักในสังกัด T1 มากๆนะเป็นผู้เล่น Academy เกิดและเติบโตในสังกัด T1 อยู่ร่วมกับคนอื่นๆก็เริ่มสนิทกันแล้วนะแบบโอ้โหคว้าแชมป์ด้วยกันมา2ปีอะจากปกติก็เป็นเด็กปั้น Academy ร่วมกันอยู่แล้วกับเพื่อนๆน่ะพวกแบบกูมายูชิพวกแบบ owner นะถึงแม้จะมีแบบบางทีอายุห่างกันบ้างเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะก็เริ่มเข้าขากันแล้วถึงแม้ว่าคีเรียจะมาจากคนละสังกัดก็เริ่มแบบเข้ากันได้แล้วอยู่ด้วยกันมาประมาณหนึ่งแล้วอ่ะแต่ดราม่ามันเกิดขึ้นจนได้ครับเมื่อท้ายที่สุดซีอุสไม่ต่อสัญญากับ T1 ต่อนะ ย้ายไปอยู่ทีม Hanwha Life หรือว่า HLE ฮะ HLE นี่เป็นทีมที่เรียกได้ว่ากำลังสร้างทีม super team ของตัวเองขึ้นมาคัดเอาตัวดีๆไปอยู่ทีมตัวเองหมดเลยครับและ Zeus ก็เป็นหนึ่งในนั้น และแน่นอนครับเรื่องราวทั้งหมดอ่ะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องปกติที่นักแข่ง Free Agents หมดสัญญากับทีมไปแล้วตกลงสัญญากันไม่ได้แยกย้ายกันไปมันก็ถือว่าเป็นจากกันไปค่อนข้างดีนะถือว่าเป็นเรื่องปกติของวงการด้วยซ้ำไปครับอาจจะมีแบบแอบด่ากันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนี้ฮะแต่ขั้นนี้รุนแรงเพราะอะไรครับมันรุนแรงเพราะว่าหนึ่งคือซีอุสเนี่ยเป็นของรักของหวงของทีม T1 ผมใช้คำนี้เลยดีกว่า นอกจากการเป็นของรักของหวงแล้วเนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมือในการสร้างแบรนด์ด้วยใช่ไหมฮะแต่ที่มันหนักที่สุดคือณช่วงเวลาถัดจากนั้นไม่นานนะแทบจะทันทีอะเท่าที่จำได้นะในข่าวอะคุณโจมาสอะประธานบริหารหรือว่า CEO ของ T1 แกได้ไปแบบตอบคำถามสื่ออะในแบบสื่อออนไลน์หรือนักข่าวเข้ามาถามอะไรแบบทำนองนี้แน่นอน ตอนนั้นน่ะนักข่าวเขาก็ถามเจาะถึงประเด็นเรื่องนี้เลยเว้ยและแกพูดตามนี้นะการทำงานของ The Play หรือว่าเอเจนซี่ของ Zeus เนี่ยถือว่าสร้างความยากลำบากให้กับการเจรจาต่อสัญญาของ Zeus เป็นอย่างมากเรียกได้ว่าไม่ได้มีความจริงใจ และเล็งแต่ความสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินมากกว่าการพัฒนาอาชีพของนักแข่งอะ คุณโจมัสว่าอย่างนี้โอ้พอคนระดับนี้พูดออกสื่อครับแน่นอนเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ก็คือโอ้โหใครว่าการท่องเที่ยวซบเซาไอ้บ้าเอ้ยรถทัวร์ครับไปลงทั้ง The Play ไปลงหนักเนี่ยซีอุสเนี่ยหนักโอ้โหนักแข่งเห็นแก่เงินโน่นนี่จนถึงทุกวันนี้นะก็ยังมีคนออกมาโจมตีซีอุสอยู่เลยอะว่าแบบโอ้โหมึงอยู่ทีม T1 ก็เหมือนมึงเล่นเป็นนักบอลและอยู่เรอัลมาดริดอะพออยู่เรอัลมาดริดมันคือจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลอยู่แล้วมึงยังอยากจะย้ายไปที่อื่นอยู่หรอใช่ไหมเป็นแชมป์โลก2สมัยทีมก็ดังที่สุดเก่งที่สุดขายของดีที่สุดแบรนด์ใหม่กำลังจะมาด้วยมันก็เหมือนกับโอ้โหถ้าจะมีที่ไหนรวยกว่า เรอัลมาดริดก็คือทีมใหญ่ๆอ่ะทีมซาอุทีมอะไรเงี้ยให้เงินมึงเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยคิดกันไปอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ แน่นอนพอเหตุการณ์มันไปขนาดนี้ครับมันย่อมส่งผลกระทบต่อทั้งตัวนักแข่งอย่างซีวุสแล้วก็สังกัดเอเจนซี่อย่าง The Play ซึ่งผมบอกเลยว่าทั้งนักแข่งและก็สังกัดเอเจนซี่เนี่ยเขาต้องอาศัยชื่อเสียงและเครดิตที่ดีด้วยครับในการแบบเลี้ยงชีพในวงการนะฮะมันไม่เป็นการดีหรอกครับที่จะมีแต่คนเกลียดมีแต่ทัวร์ลงเพราะฉะนั้นล่าสุดครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคุณคังบอมจุนครับผมจะเรียกว่าคุณคังก็แล้วกันคนที่เป็น CEO หรือว่าประธานบริหารของ The Play เนี่ยเขาได้ออกมาเปิดหลักฐานออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเจ้าดังครับสื่อที่ชื่อว่า Invent ของเกาหลีเนี่ยนะฮะเขาถนัดอยู่แล้วในเรื่องการทำข่าวเกี่ยวกับ e-sport เกาหลีใต้โดยเฉพาะเรื่อง League of Legends เนี่ยนะฮะเขาขอแก้ต่างขอกู้ศักดิ์ศรีกู้ชื่อเสียงให้กับนักแข่งแล้วก็ตัวสังกัดของเขาบ้างครับโดยมีการเปิดเผยข้อมูลหลายอย่างนะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาขอแก้ต่างเรื่องของการที่ประธาน T1 พูดเอาไว้ต่อหน้าสาธารณชนนะฮะที่บอกว่า The Play เนี่ยเห็นแก่ผลประโยชน์ทางการเงินมากกว่าการพัฒนาทางอาชีพของนักแข่งพูดง่ายๆเป็นภาษาคนเป็นการโจมตีว่า The Play เห็นแก่เงิน ต้องการที่จะเชียร์ให้ผู้เล่นเนี่ยย้ายทีม ย้ายทีมย้ายทีมแล้วเขาก็จะเอาเงินโบนัสค่าย้ายทีมสมมติมีค่าตัวก็แบ่งกันไปหรือไม่ก็สามารถมีค่าเสียเวลามีค่าต่างๆนานาเนี่ยที่พาให้นักแข่งคนเก่งๆเนี่ยไปอยู่ในสังกัดอื่นได้อาจจะมีการตบเงินรางวัลโน่นนี่ทางฝั่งของ The Play เนี่ยโดยคุณประธานคังเนี่ยนะฮะเขาได้งัดหลักฐานเป็นข้อสัญญาเลยอะออกมาโชว์ให้ดูเนี่ยมีฟุตเทจให้ดูฮะในข้อสัญญาเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่า The Play จะรับส่วนแบ่งของการย้ายตัวค่าคอมมิชชั่นต่างๆเวลาย้ายทีมเนี่ยนะดูครับ 0% นะพูดง่ายๆออกมาโต้เลยว่าฉันไม่ได้เอาเงินนะที่คุณบอกว่าฉันเห็นแก่เงินเห็นไหมพอย้ายมาทีม Hanwha Life หรือว่า HLE เนี่ยเขาไม่ได้เงินแม้แต่แดงเดียวเลยนะอันนี้โต้ด้วยหลักฐานครับอ้าวและทีนี้หลายๆคนก็สงสัยอ้าวคุณเป็นเอเจนซี่ คุณไม่ได้หักจากการย้ายทีม คุณไม่ได้หักจากแบบพวกค่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หักจากเงินเดือน คุณเอาเงินจากไหนวะ คุณทำเพื่ออะไร คุณทำเพื่อการกุศลอย่างนั้นเหรอ คุณอย่ามาพระเอกดิวะ ทางฝั่งเดอะเพย์ก็ชี้แจงครับว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขามองว่าเงินที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักแข่งและก็ต่อสังกัดเอเจนซี่ในกรณีนี้ของ Zeus นะเขามองว่าควรจะเป็นเงินที่เป็นส่วนแบ่งจาก สิ่งต่างๆ ที่มันงอกงามประสบความสำเร็จหลังจากนี้มากกว่า คือพอนักแข่งได้ค่าโฆษณาได้ค่าสปอนเซอร์ ได้ออกงานอีเวนต์ต่างๆ เดี๋ยวเอเจนซี่ไปหักจากตรงนั้นเอาเขาว่าอย่างนี้นะ และแน่นอน ทีมไหนล่ะที่จะมีงานเยอะ มีแบบโฆษณาเยอะ มันก็ต้องเป็นทีมอื่นใดไปไม่ได้ นอกจาก T1 นะพูดง่ายๆ แกพยายามจะชี้ให้เห็นนะว่าเอ้ยยังไงเขาก็อยากให้ Zeus อยู่ T1 T1 เป็นทีมใหญ่ สร้างแบรนด์สร้างอะไรปลุกปั้นนักแข่งได้ดีกว่า รวมไปถึงเรื่องหลังจากตอนที่นักแข่งเลิกเป็นนักแข่งแล้วอ่ะ แขวนเมาส์แล้วเขาก็ยังเชื่อนะว่า Zeus น่าจะเป็นสตรีมเมอร์ที่ดังเป็น content creator ที่ดังในสังกัด T1 และแน่นอนรายได้เผลอๆอาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนเป็นนักแข่งด้วยซ้ำไปเขามองว่าอย่างนี้ ง่ายๆ โต้คุณโจมาสว่าเขามองในระยะยาวเหมือนกันแหละ <laughs> ข้อนี้และยิ่งไปกว่านั้นนะโหถ้าเกิด Zeus อยู่ภายใต้แบรนด์ T1 นะ มีไอ้นี่อีก ถ้าเกิดไอ้นี่ไม่ล่มไปอ่ะ ZOFGK เนี่ย แบรนด์นี้ไม่ล่มไป เขาก็ได้ส่วนแบ่งอีกทำไมเขาจะไม่อยากให้ Zeus อยู่กับ T1 นะพูดทำนองนี้เลยแล้วกัน และก็ถามอีกฮะว่าอ้าวคุณอยากให้ Zeus อยู่ T1 แล้วไปเจรจากับทีมอื่นทำไม นักข่าวก็ถามนะ ประธานคังครับก็อธิบายไปว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องปกติเว้ยที่แบบเวลาเรามีแบบเจรจากับทีมทีมไหนอ่ะแล้วเราจะตอบรับข้อเสนอเลยคิดออกปะคืออย่างน้อยเราต้องหาคู่เทียบ แล้วต้องหา rate card ย้อนกลับไปนะเฟเกอร์ก็เคยทำติดต่อกับทีมจีนบ้าง ติดต่อกับทีมทางฝั่งอเมริกาบ้างใช่ไหมว่าเขาจะให้ค่าตัวเท่าไหร่ แล้วก็เอามาดูนะดูข้อเสนอเปรียบเทียบกัน อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะว่านักแข่งเป็น free agent แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะหาทีมใดก็ตามที่ยื่นข้อเสนอมาเหมือนกัน เพื่อเอามาเปรียบเทียบกับ T1 เขาก็บอกว่าไม่งั้นจะมีเอเจนซี่ไปไว้ทำไมคิดออกปะเอเจนซี่มีหน้าที่เป็นตัวแทนชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเอเจนซี่คือตัวแทนลูกค้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำทุกอย่างที่มันก่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ว่างั้นเถอะก็ต้องได้ดีลที่ดีที่สุด เขาก็เลยไปหาทีมที่ยื่นข้อเสนอ แล้วก็ไม่ใช่การยื่นข้อเสนอที่แบบยื่นมั่วๆมันมีนะแบบว่า สนใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สนใจจริงจังอ่ะลองยื่นไปดูก่อนก็มีเหมือนกัน แต่ว่าปรากฏว่ามีทีมทีมหนึ่งฮะที่ สนใจจะยื่นข้อเสนอแบบจริงจังเหมือนกัน นั่นก็คือ Hanwha Life หรือว่า HLE เพราะอย่างที่ทราบนะภายหลังเรารู้แล้วล่ะว่าซีวุฒเนี่ยตกลงปลงใจไปอยู่กับทีม HLE และทีม HLE เขาก็มีแผนงานที่ต้องการจะสร้าง super team นะมาลุ้นแชมป์แหมและยิ่งซีวุฒแม่งประสบความสำเร็จพา HLE เป็นแชมป์ลีกอะ LCK ครับอะแล้วก็เป็นแชมป์ระดับอินเตอร์ถ้วยแรกของประวัติศาสตร์ทีมอะอย่างการแข่งขัน First Stand เนี่ย มันยิ่งน่าเจ็บใจไปอีกนะ ยิ่งพิสูจน์ให้เห็นนะว่าซีอุสของจริงอ่ะกลับเข้ามาที่เรื่องของเรา เขาก็เลยได้ 2 เจ้านี่แหละฮะ นั่นก็คือ T1 กับ HLE อันนี้เขาก็พยายามตอบคำถามนะว่า เอ้ย มองในมุมเขานะ เพราะอะไรเว้ยเขาถึงต้องไปเจรจากับทีมอื่นนะในเมื่อนักแข่งบอกเองฮะว่าภักดีกับ T1 อยากอยู่ T1 ต่อ สังกัดคุณคัง คุณก็บอกเองว่า The Play เองเอเจนซี่เนี่ยก็อยากให้ซีอุสอยู่กับทีม T1 ต่อทำไมต้องดูข้อเสนอทีมอื่นทำไมต้องหาทีมอื่นเนี่ยตอบคำถามได้แล้วนะ เขาจะดูข้อเสนอเอามาเปรียบเทียบกันพูดง่ายๆนะ จริงเท็จประการใดฟังไว้ด้วยวิจารณญาณตัวเองนะฮะ อย่างไรก็ตามครับจากการบันทึกที่มันมีการรายงานจากสำนักข่าวอินเวนต์เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยตอนช่วงแรกๆ การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี มีการคุยกันปากเปล่าด้วยซีอุดเคยคุยปากเปล่าด้วย แล้วมันมีข่าวหลุดออกมาว่าซีอุดก็ไปตอบรับกับทีม T1 ไว้อะว่าเออเดี๋ยวฉันอยากอยู่ T1 ต่ออยู่แล้ว ต่อให้สัญญาหมดยังไงก็อยู่ T1 ต่อ อย่างไรก็ตามครับ มันก็มีประเด็นเกิดขึ้นว่าด้วยเรื่องของ deadline ที่ประธานบริหาร T1 คุณโจมัสเนี่ยแกบอกว่า The Play ใช่ไหมพยายามสร้างความยากลำบากให้แก่ทีมเจรจาของ T1 มันเกิดอะไรขึ้นนะ คือผมสรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์ง่ายๆเลยจากทางฝั่งของคุณโจมัสนะ เหมือนแกออกมาเล่าครับว่าเขาพยายามจะติดต่อซีวุฒหลายครั้งอ่ะในช่วงเวลาที่แบบใกล้จะ deadline การตัดสินใจแล้วอ่ะ คือทักไปก็แล้วจะแบบไปหาตัวซีวุฒด้วยตัวเองก็แล้ว สุดท้ายไม่ได้เจอกัน เปิดตัวมาอีกทีหนึ่งครับ เป็นนักแข่งของ HLE เลย อันนี้เกิดอะไรขึ้นมาฟังจากทางฝั่งของประธานคังบ้างก็แล้วกัน ประธานคังแกก็เล่าเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเลยฮะ แกบอกว่าวันที่ 19 พฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นวันที่แบบฉุกละหุกอย่างมากอ่ะ และแต่ละทีมก็คือ 2 ทีมเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น T1 หรือว่า HLE เนี่ยต้องปิด job ให้ได้ตามไทม์ไลน์ตาม deadline ในวันนี้ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่การเจรจาของทั้งสองทีมเนี่ยแม่งดันอยู่ในวันเดียวกันซะด้วย ที่ไม่ได้เจอทีม T1 เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าเพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยซีอุสกำลังเจรจากับ HLE อยู่ เพื่อก็อย่างที่ทราบนะเขาก็กันไว้ดีกว่าแก้ไงอันนี้ผมไม่ได้แก้ตัวให้นะมองในมุมของนักแข่งครับคนที่อายุการใช้งานเนี่ยถ้าเป็นนักกีฬาอาจจะทุกวันนี้อาจจะถึง30 ไปปลายถึง40เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดเลยก็ยังได้ใช่ไหมแต่นักกีฬา e-sport โดยเฉพาะ League of Legends นะอายุ 23-24 นี่ก็ถือว่าอายุมากแล้วนะฮะเอาจริงๆ25 26โอ้โหมึงเตรียมแขวนเมาส์ได้เลยฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเซ็นสัญญากับ T1 ไม่ทันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมองหาสังกัดใหม่เอาไว้เป็นทีมสำรองใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการเจรจา HLE และประเด็นคือเขาดันไปเจรจากับ HLE เป็นหลักเว้ยผมอ่านดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้นะแต่เวลาเจรจากับ T1 เนี่ยเขาใช้วิธีส่งข้อความพูดคุยหากันอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจากข้อมูลที่เผยออกมาอาจจะอยู่ที่บ้านตัวเองก็ได้แต่ว่าคุยกับ2เจ้าพร้อมกันเจ้าหนึ่งอาจจะคุยโทรศัพท์ HLE อาจจะคุยโทรศัพท์ส่วน T1 อาจจะสนิทหน่อยผมมองว่าอย่างนี้นะอันนี้สมมุติฐานตัวเองอาจจะแบบ คุยแบบส่ง message ส่งข้อความอะไรเงี้ยอันเนี้ย ในมุมมองของผมเองผมรู้สึกว่ามันมีการวาง priority ไม่เท่ากันแล้วเหมือนกับ Zeus กับทาง The Play เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ HLE มากกว่าเว้ยในมุมมองผมนะแต่ประธานคังเองก็ยังยืนยันนะว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเว้ยคือ Zeus เนี่ยพยายามจะดีลกับ HLE ให้ผ่านๆไปก่อนนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า HLE เนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบ Zeus อยากรู้ข้อเสนอของ HLE เพื่อให้ยื่นมาก่อนจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับของ T1 แล้วของ HLE เนี่ยมันดันจบในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาพอดี HLE บอกคุยจบแล้วนะโอเคโอเคไหมแล้วก็พยายามจะปิดดีลเหมือนกันเพราะ HLE ก็ไม่มีผู้เล่น top lane เหมือนกันปล่อยโดรานออกไปจากสังกัดแล้วมันเป็นอย่างนี้เขาก็อยากได้ตัวใหม่ที่มองว่าดีกว่าเข้ามาอยู่ในทีมพยายามแบบเหมือนจะเร่งรัดกูก็จะเอาเหมือนกันนะ HLE บอกกูจะทำ super team อ่ะพยายามจะปิดดีลให้ได้เหมือนกันเอาจริงเอาจังเหมือนกันว่ากันเถอะแต่ทางฝั่ง Zeus จากที่ประธานคังเล่านะพอปิดดีลกับ HLE บอกเอ้ยอย่าพึ่งครับผมยังไม่ตกลงอ่ะ Zeus ว่าอย่างนี้นะขอเวลาอีกนิดหนึ่งก็ประวิงเวลาไปเรื่อยๆเหมือนกันเพื่ออะไรครับเพื่อเอาข้อตกลงตรงนี้มาเสนอ T1 เขาว่าอย่างนั้นเขายังอยู่ T1 ไงก็เสนอไปแต่กลับกลายเป็นว่าประธานคังแกบอกว่าได้คุยหลายครั้งแล้วและข้อเสนอของ T1 นั้นยากที่จะมองว่าเป็นการยื่นให้กับผู้เล่นที่มีส่วนช่วยให้ทีมได้แชมป์โลกถึง2ครั้งพูดง่ายๆอันเนี้ย อนุมานแล้วก็วิเคราะห์จากตรงเนี้ยมันมีข่าวลือเหมือนกันว่าเขาหั่นรายได้ค่าแรงของ Zeus ลงซึ่งผมมองว่าถ้าดูจากตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นจริงเว้ยเขาน่าจะเพิ่มให้แหละ ถ้าเกิดไปลดลงอ่ะคำพูดของประธานคังจะไม่ใช่อย่างนี้เว้ยคำพูดของประธานคังจะแบบโอ้โหเป็นข้อที่แบบไร้เหตุผลไร้ตรรกะมากเลยอะไรทำนองนี้มากกว่าหรือว่าเป็นข้อเสนอที่แย่มากแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นการยื่นให้กับข้อเสนอของ T1 นั้นยากที่จะมองว่าเป็นการยื่นให้กับผู้เล่นที่มีส่วนช่วยทีมให้เป็นแชมป์โลกได้ถึง2ครั้ง มันไม่ได้ดูขี้เหร่เว้ยแต่ว่ามันไม่สมฐานะผมมองว่าอย่างนี้นะเขาต้องการให้มันเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ประธานคังเนี่ยก็บอกว่าซีวุฒเนี่ยอยากอยู่ T1 มากๆอยากอยู่ T1 จนวินาทีสุดท้ายครับไม่ว่าทีม HLE เนี่ยจะยื่นข้อเสนอขนาดไหนเขายื่นมาดีว่ากันเถอะยื่นมาดีแต่ซีอุดเนี่ยเรียกร้องจาก T1 ไม่ได้ยื่นเหนือกว่า HLE เลยยื่นให้ T1 เนี่ยเท่ากันไม่แพงกว่าไม่ขอแพงกว่าไม่ขอเยอะกว่าขอเท่ากันเท่านั้น แต่ดูครับข้อมูลที่ประธานคังบอกนะว่า T1 ตอบกลับมาแต่ละข้อความเนี่ยมันเป็นแบบโอ้โหเป็นการเร่งรัดเป็นการกดดันซีวุฒจริงๆนะส่งข้อความมาเช่นอันนี้ข้อเสนอสุดท้ายแล้วนะส่งมาตั้งแต่ช่วงโอ้โหเขาคุยกับ HLE จบบ่าย 3อันนี้ส่งมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงอ่ะบ่ายโมงกว่าส่งมาบอกว่าข้อเสนอสุดท้ายแล้วนะฉันจะหมดความอดทนแล้วนะอะไรอย่างนี้ฮะข้อเสนอที่ส่งไปอ่ะ และช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30ครับทางฝั่งของ T1 เนี่ยได้ขอเข้าพบซีวุฒเป็นการส่วนตัวซึ่งประธานคังแกได้กล่าวไว้ว่าแกไม่อยากให้เข้าพบเป็นการส่วนตัวเลยฮะไม่อยากให้เจอเป็นการส่วนตัวเลยเพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่ซีวุฒอ่ะหมดสัญญาแล้วจะย้ายไปลีกจีนพอทีมงานของ T1 ทีมงานโค้ชทีมงานผู้ฝึกสอนอะไรอย่างเงี้ยที่มีความผูกพันกันกับซีวุฒ มากล่อมอ่ะผมใช้คำว่ามากล่อม ซีวุฒก็ใจอ่อนไงซีวุฒก็รับข้อเสนอของ T1 เพราะฉะนั้นเขาอยากให้แบบแข็งหน่อยเว้ยไอ้หนูสู้หน่อยเว้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเจอกันเนี่ยเลยอันเนี้ยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบคุณโจมาสรู้เรื่องแล้วหงุดหงิดอะมองว่าแบบมึงสร้างความยากลำบากในการเจรจาจังเลยวะ The Play เนี่ย สุดท้ายอ่ะพอคุยกันไปคุยกันมาไม่ได้อะถึงแม้ว่าซีวุฒจะพยายามประวิงเวลากับ HLE แบบอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งประกาศตัวผมเป็นนักแข่งอย่าพึ่งลงทะเบียนนะผมขอเตรียมตัวก่อนสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังอ่ะเขาเล่าว่าซีวุฒเนี่ยพยายามที่จะเอ้ยแม่งอยากอยู่ T1 ต่อพยายามหาข้อตกลงให้ได้จนถึงวินาทีสุดท้ายเว้ยแต่สุดท้ายเมื่อทุกอย่างมันไม่ลงตัว พอขอเวลาได้เอ้ยผมขอ30นาทีพอครบ30นาทีปุ๊บ 15:30 น.ตามเวลาเกาหลีใต้ครับทีม HLE ก็ประกาศเปิดตัวซีวุฒเป็นผู้เล่นใหม่และก็เนี่ยแหละตามมาด้วยเสียงก่นด่าของแฟนๆและที่หนักก็คือประเด็นที่คุณโจมาร์ทนะประธานทีม T1 เนี่ยแกออกมาโจมตี The Play ครับก็เลยเกิดประเด็นดราม่าที่แบบหนักหนาสาหัส ทั้งที่ทางฝั่งของ The Play นะได้มีการส่งข้อความเหมือนส่งจดหมายส่งอีเมลอะไรทำนองเนี้ยนะส่งไปครับบอกว่าเอ้ยขอโทษด้วยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอยากให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดีอยากให้จากกันอย่างสวยงามครับครอบครัวของซีวุฒก็ต้องการให้นักแข่งเนี่ยไม่ได้มีแบบเรื่องดราม่ากับสังกัดเก่านะแต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับทาง T1 เขามองว่าเฮ้ย คุณแค่ส่งตามมารยาทหรือเปล่าแต่จริงๆคุณรู้สึกเหมือนแบบ ทำให้นักแข่งย้ายทีมได้แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเปล่ามันมองต่างมุมกันไปนะฮะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมองต่างมุมกันมากๆเลยนะเพื่อนๆผมเข้าใจทุกมุมนะเว้ยต่อให้แบบไม่รู้อะถ้ามีข้อมูลเท่านี้สมมุติละกันสมมุตินะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้แม่งเป็นเรื่องจริงหมดเลยอะผมก็เข้าใจทางฝั่งของ T1 นะเว้ยที่แบบมึงจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมึงก็ต่อสัญญาไปเหอะกูกำลังจะสร้างแบรนด์นู่นนี่ทุกอย่างมันกำลังจะเติบโตและผลิบานน่ะโอ้โห แบรนด์ ZOFGK ก็โดนทำลายไป ทางฝั่งของ The Play Agency ของ Zeus ทางฝั่งของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องการดีลที่ดีที่สุดพยายามปกป้องผลประโยชน์ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะก็อย่างที่พูดไปอ่ะนักแข่ง e-sport อายุการใช้งานเขาสั้นมากอ่ะเขาก็ต้องแบบทุกดีลมันก็ต้องถี่ถ้วนนิดนึงอ่ะก็ต้องปกป้องผลประโยชน์อ่ะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเพราะเขาก็มีหลักฐานว่าไม่ได้มีการแอบเจรจาหรืออะไรไม่ได้มีการล็อบบี้อะไรทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ท้าด้วยนะท้าว่าถ้าคิดว่ามันมีการแบบมีนอกมีในต่างๆนานา มันจะมีข้อมูลในการสื่อสารน่ะข้อมูลที่แบบทั้งสองฝ่ายต้องยินยอมพร้อมใจเปิดแชทอ่ะเปิดออกมาเลยครับทุกคนจะได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยเขาก็ท้าไปทาง T1 เลยฮะก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะทีนี้ มาถึงฝั่งแฟนๆเว้ยแฟนๆ T1 ก็แล้วกันกลุ่มใหญ่ที่สุดแล้วในวงการ LOL เกาหลีใต้รวมไปถึงอาจจะระดับโลกเลยด้วยซ้ำไปมองอย่างมุมแฟนๆก็งงนะงงทางฝั่ง Zeus อ่ะอย่างแรกคืออ่ะมึงอยากต่อมึงก็ต่อไปดิวะมึงจะลีลาทำไมวะคิดออกว่า แล้วก็งงกับสังกัดตัวเองอ่ะที่แบบไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ให้เงินเบิ้ลไปวะไม่ต้องเบิ้ลก็ได้มึงบวกเข้าไปให้สัญญาตามที่เขาต้องการเหมือนมีดราม่าที่แบบ Zeus อยากได้3ปีใช่ไหมเงินแบบเอาเท่าทีมอื่นก็ได้แต่ขอ3ปี T1 บอกว่าถ้าจะเอาเท่านี้ขอปีหรือไม่ก็2ปีได้ไหมอย่างมากสุด2ปีหรือไม่ก็ปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็ที่เป็นแฟน T1 นะก็แบบเอ้มึงจะขี้เหนียวทำไมวะขี้งกทำไมวะคิดออกว่าแต่เรื่องนี้ครับผมขอพูดในมุมของคนที่เขาไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจหน่อยนึงก็แล้วกันนะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่า T1 มี เขาเรียกเหมือน quest ลับอยู่อย่างหนึ่งอะว่าทีมของเขาอะมันจะมีค่าใช้จ่ายเหนือกว่าทีมอื่นเสมอสมมุติละกันสมมุติว่าทีมอย่าง HLE หรือว่า Gen G เนี่ยจ่ายเงินผู้เล่นอยู่ที่ประมาณ10ล้านบาท ต่อเดือน ทีม T1 เนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินให้ผู้เล่นประมาณ18หรือ19ล้านหรือไม่ก็20ล้านเลยครับเบิ้ลขึ้นไปง่ายๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสังกัดต้องแบกค่าเหนื่อยผู้เล่นที่โด่งดังเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าให้กับทีม T1 สร้างมูลค่าให้กับวงการ e-sport รวมไปถึงสร้างมูลค่าให้กับประเทศเกาหลีใต้มากที่สุดคนหนึ่งอย่างเฟเกอร์ฮะค่าเหนื่อยเฟเกอร์เนี่ยสูงมหาศาลอยู่มากๆเลยฮะอันนี้มันมีแต่เลขที่แบบกะเอาคร่าวๆกะแบบดูจากข้อมูลทางการเงินต่างๆนานาแต่เอาเป็นว่าค่าแรงของเฟเกอร์เนี่ยสูงกว่าเพื่อนๆเป็น10 เท่าครับเพราะฉะนั้น เวลา T1 จ่ายเงินเดือนไปเนี่ย T1 จะไม่ได้จ่ายแบบ 100% ถ้าคิดอัตราส่วนนะถ้าทีมอื่น 100% 10 ล้านใช่ไหม T1 แม่งเกือบ20 ล้านนะเหมือนจ่ายเงินครั้งหนึ่งเงินเดือนน่ะ 200% ด้วยซ้ำไปครับเพราะฉะนั้นการบริหารของ T1 เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการจ่ายเงินเดือนให้กับบุคลากรนักแข่งเนี่ยมันย่อมมีความแตกต่างออกไปจากทีมทีมอื่นอย่างเห็นได้ชัดครับเขาก็จะมีเพดานค่าเหนื่อยพิเศษอะที่แบบ ยังไงกูต่อได้ปีต่อปีหรือไม่ก็ให้ได้เท่านี้เท่านั้นหรอวะ คิดออกปะ มันไม่ใช่เรื่องของการงกเว้ยไม่งั้นเขาก็ต้องแบบหาคนมาเล่นแทนเฟเกอร์เว้ยถ้าจะทำเหมือนทีมทีมอื่นทำ super team เหมือนทีมทีมอื่นไม่งั้นมันไม่ได้อันเนี้ยน่าจะตอบข้อคาใจของใครหลายๆคนได้อยู่ฮะอันเนี้ยเดี๋ยวเปรียบเทียบนะ ผมเองพอมาเป็นบรรณาธิการบริหารได้คลุกคลีอยู่กับฝั่งบริหารผมก็พอเข้าใจเว้ยว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำองค์กรแล้วอ่ะพอเราใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเราดังขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเงินมันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ เพื่อนๆคิดออกป่ะ แม่งแปลกดีเหมือนกันผมเอาง่ายๆเลย in term of แวดวงเนี่ยใน term of แวดวงในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยค่าที่เป็นค่าที่เราเจ็บปวดที่สุดเลยคือค่าเงินเดือนของคนทำงานนี่แหละฮะ เพราะมันเป็น fixed cost นะเพื่อนๆรู้ไหม ปีปีหนึ่งเราไม่ต้องทำหาอะไรไม่ต้องพัฒนาเหี้ยอะไรใหม่มึงไม่ต้องเอากองถ่ายไปจ้างรถไปสัมภาษณ์ข่าวนอกสถานที่ถ่ายคอนเทนต์เหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะไม่ต้องมีค่าเครื่องบินค่ากินค่าอยู่ทั้งนั้นลำพังมึงแค่ทำงานปกติปกติเนี่ยฮะเงินเดือนของแวดวงรวมกันเนี่ยปีหนึ่งก็หลักล้านนะ หลักล้านไม่พอครับมึงคิดว่ากูอยากขึ้นเงินเดือนไหมล่ะไอ้เหี้ยสมมติกูทำดีเนี่ยโอ้ยไอ้คนนี้เขียนดีมากเลยลูกน้องผม เงินเดือนแม่ง 18,000 อะไรเงี้ยมึงก็ต้องอยากขึ้นเป็น 20,000 ใช่ไหมฮะ <laughs> เพื่อนๆคิดเรื่องนี้ออกไหมในขณะที่เป็นยังไงฮะเพื่อนๆรู้ไหมงานในวงการออนไลน์อ่ะแปลกดีเหมือนกันแต่ละปีแต่ละปีราคาค่าลงงานลงโฆษณาแม่งลดลงเรื่อยๆเว้ย ด้วยการแข่งขันด้วยอะไรแม่งผมก็คิดเนี่ย มึงทำไปทำไมวะไอ้เหี้ยยิ่งทำยิ่งถอยหลังนะเรื่องแบบรายได้แล้วเพื่อนๆคิดออกปะ T1 เนี่ยเขาก็ต้องคิดเรื่องนี้ไหมฮะขนาดกูยังคิดอ่ะกูไม่ใช่ฝั่งบริหารด้วยซ้ำ T1 เขาก็ต้องคิดแบบไอ้เหี้ยสมมติถ้ามันไม่ได้หางานได้เยอะเหมือนเก่าอ่ะถ้าแพลตฟอร์มที่เป็นสปอนเซอร์เขาไม่ได้จ่ายเงินเยอะเหมือนเดิมอ่ะ หรือเขาอาจจะไม่ได้สนับสนุน e-sport หรือคนดู LL ลดลงเขาไปสนับสนุน K-pop อย่างเงี้ย BMW ใช่ไหม Red Bull อย่างเงี้ยเอ้ยถ้า Red Bull เขาไม่เอาต่อแล้วเขาไปสนับสนุนกีฬา รถ BM เขาไม่เอาต่อเขาไปสนับสนุน K-POP แทนแล้วมันจะเป็นยังไงวะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถามนะว่าเอ้ยทำไมไม่เซ็น Zeus ไปเลยเรื่องสัญญามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไงเพื่อนๆเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ไอ้เหี้ยแล้วไหนจะเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรอีกนะมึงไม่มีทางที่จะใช้เงินเท่าเดิมอยู่ได้ไปตลอดครับเมื่ออนาคตมันแบบผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆอ่ะเงินมันก็จะค่าลดลงอ่ะ และไหนแบบลูกค้าเขาก็จะอยากได้งานที่ราคาถูกลงถูกลงเรื่อยๆทำไปทำมาเฮียราคาต่อราคากันเหลือครึ่งเดียวไอสัตว์เอ้ยพูดแล้วก็ขึ้น สรุปเลยแล้วกันฮะมันก็เป็นการออกมาแก้ข่าวของสังกัด The Play นะว่าเอ้ยเขาไม่ได้ต้องการเงินเว้ยเขาไม่ได้ต้องการทำลายแบรนด์ใหม่ของ T1 ด้วยเขาไม่ได้ต้องการทำลาย big project อะไรทั้งนั้นนะและสำหรับ Zeus ครับ Zeus ไม่ได้ต้องการเงินเหมือนกัน Zeus เองก็ต้องการเล่นให้กับ T1 อย่างหมดหัวใจ story เป็นอย่างนี้แล้วก็ท้าให้ T1 ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่กล้าไหมล่ะเอาความจริงขึ้นมาเปิดเผยสมมุติถ้าไม่ได้เปิดเผยครับเราก็ไม่รู้หรอกฮะว่าบทสรุปในคราวนี้ใครถูกใครผิดมันก็จะมีมุมมองที่ต่างคนต่างเอามานำเสนอถ้าจะให้ดีที่สุดถ้าจะให้มันไปถึงจุดจบตอนอวสานน่ะผมเลิกบอกเลยมีอยู่ทางเดียวมึงต้องเปิดหลักฐานทั้งหมดเท่านั้นนะฮะนั่นแหละฮะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงเจาะประเด็นครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ